อีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึงรอบสุดท้ายอีกแล้วค่ะน้องๆค่ะ ลาวทีวีนอยสตาร์นะตามนี้เนาะ ลาวสตาร์เราอย่าลืมนะลาวสตาร์ ลาวสตาร์เด่นมากทุกวันมีลาวสตาร์นะที่เข้าทุกวันเนาะเข้าทุกวันวันนี้3ตัวแตก ปังปังเลย ใช่ไหมใช่ไหมลืมไปแล้วเนี่ยคิดว่าใช่นะ ลาวสตาร์3ตัวแตกวันนี้ใช่ไหมโอ้จำไม่ได้ละอ้าวเป็นงั้น สมองเลอะเลือนอีกละ คิดว่า3ตัวแตกนะวันนี้นะลาวสตาร์เนาะ เข้าบนเข้าล่างเลยอะนะคะน้องๆพรุ่งนี้เราเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเอาอีกเอาอีกเนาะ อันไหนเด่นๆอันไหนเข้าน้องๆก็น่าจะรอเล่นให้แบบสะใจเลยเนาะ ไม่น่าจะเล่นทุกอันนะพูดถึงเนาะ แต่ถ้าเงินเยอะพี่ก็ไม่ว่าหรอกแค่พูดเป็นแนวทางอะเนาะ เราก็อยากเตือนอยากไอ้นี่เนาะ บางครั้งเราก็พลาดไปเผลอไปเพลินไปเมื่อก่อนพี่โอ้โห เหมือนกันค่ะเหมือนกัน เนี่ยถึงได้รู้ว่าถ้าเราเล่นทุกอันเราไม่ได้กำไรหรอกเล่นแค่สนุกเนาะ นะคะน้องๆถ้าเรารู้จักเล่นรู้จักไอ้นั่นนะก็ดีนะ อย่างลาวสตาร์เราเข้าทุกวันเราก็เล่นลาวสตาร์ อย่างน้อยอะไรเงี้ยเราเข้าเราก็เล่น หุ้นเข้าเราก็รอเล่นหุ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเล่นทุกอันนี้นะบางอันก็เข้าบางอันก็หลุดเนาะไอ้ที่หลุดเราก็เสียใจ แต่ที่แน่ๆ ไอ้ที่เราเล่นมันไม่เข้าไอ้ที่เราไม่เล่นมันเข้านะสิคะ <laughs> มันทำให้เสียดายใช่ไหมคะ พี่ก็ว่าน้องๆไม่ได้เนาะ ใจมันรักเนาะ จะว่าไปแล้วอะห้ามใครก็ไม่ห้ามไม่ได้หรอก อย่างห้ามพี่ยังห้ามไม่ได้เลย แต่ไม่อยากแนะนำนะคะเพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่ดีเนาะ พี่ก็แค่เตือนไว้เนาะน้องๆค่ะการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะ ทุกคน ย่อมมีผิดพลาดผิดโอ้ยตายแล้วผิดปะ ผิดพลาดนะคะ มีอยู่แล้วล่ะคนเราจะดีจะชั่ว อยู่ที่ตัวทำอย่างว่าแหละนะ เราไอ้เรื่องการเสี่ยงหวยไม่มีการชั่วไม่มีการดีอะ เนาะ เราก็คิดว่าเราก็โอเคอะเรามีเงินเราก็เล่นไม่มีเราก็ไม่เล่นไม่มีเราก็คงไม่กล้าไปยืมใครมาเล่นเนาะ พอไม่ได้แล้วเราก็ ต้องใช้หนี้เขาอะไรประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ เนาะ ดูแลพ่อแม่ครอบครัวของเราได้นิดหน่อยทำบุญอะไรเงี้ย เนี่ยพี่ก็ อยากจะทำบุญเหมือนกันนะ พี่ก็จะทำ ที่บ้านพี่เหมือนกันทำบุญ นานแล้วไม่ได้ทำเนาะไปวัดตะกี้ก็ทำนะทำนะ ทำนะทำที่เนี่ย เนาะที่ไหนก็ได้บุญทั้งนั้นเนาะกับหมากับแมวกับอะไรก็ได้ เนาะหมากับแมวคนแก่ ที่บ้านดูแลเขาดีๆ ก็โอเค พี่ว่าเนาะ พ่อแม่เรานี่สำคัญ พ่อแม่เรานี่สำคัญมากสำคัญมาก พี่ยังนึกเสียดายเลยไม่ได้ดูแลท่าน ขนาดท่านเสียพี่ยังไม่ได้ไปเลยพูดแล้วก็อยากจะร้องไห้เนาะ เรามาไกลมานี่ ช่วงนั้นอะที่พ่อ ของพี่เสียเนาะ ก็เพิ่งได้ทำงาน ถ้าจะไปเราก็อดกลับมาก็ไม่ได้งานละ เขาก็เอาคนอื่นเลยประมาณนี้เนาะ ถ้า งานเต็มเขาก็ไม่นี่ละ เนาะเราก็ต้องทิ้งอะไรสักอย่าง แต่ถ้าเราไปเราก็ช่วยอะไรไม่ได้ เราก็ขาดรายได้ เรา พี่ก็ส่งเงินไปช่วยนะ ก็โอเคนะ ก็โอเคนะ ทางบ้านเขาก็จัดงานให้ อย่างเรียบร้อยเนาะ เขาก็บอกไม่ต้องเป็นห่วง แต่ที่แน่ๆเราก็อยาก ให้พ่อเห็นเราเนาะครั้งสุดท้าย แล้วเราก็เห็นพ่ออะไรเงี้ย นะคะ แต่แม่เห็นอยู่ แม่เสียนานแล้ว ตั้งแต่พี่อยู่ ที่เมืองไทยนนแม่เนาะ ได้ไปเยี่ยมแม่อยู่ได้ไปหาแม่อยู่ แต่ได้ไปนี่คือตอนเสียนะตอนป่วยพี่ก็ดูแลท่านก็นานนะ พอท่านเสียแล้วก็ อ้าวพูดนอกเรื่องอีกแล้ว นะคะน้องๆค่ะรับฟังพี่มั่งเนาะนิดๆหน่อยๆเนาะ บางครั้งเราก็มีเรื่องเศร้าๆมาเล่าให้กันฟังเนาะ คือพี่ก็จะพูดอย่างนี้ไงก็คือแบบว่าถ้าเราเสี่ยงดวงถ้าเราได้มั่งก็ดูแลพ่อแม่ครอบครัวอย่าให้มันสายเกินไปประมาณนี้ถ้าพ่อแม่เราไม่อยู่เราก็ไม่มีใครที่จะดูแลแล้วนะ นะคะน้องๆนะถ้าเราคิดได้เราก็ทำเนาะ ที่บ้านนะเป็นที่หนึ่งเนาะกับพ่อกับแม่เราอะ เราต้องรักพ่อแม่เรา อย่าไปเถียงท่าน นะคะ ประมาณนี้ค่ะนอกเรื่องมากเดี๋ยวน้องๆก็จะรำคาญนะคะอันนี้การพูดนี้มันก็พี่ว่ามันก็ได้ความมันก็สนุกนะ บางครั้งเราก็นอกเรื่องมั่งก็ดีนะคะน้องๆใช่ไหม ดูแต่นี่ก็เบื่อเบื่อเบื่อเนาะ พี่อยากมีมุกตลกแต่ไม่มีค่ะ นะคะน้องๆค่ะประมาณนี้ค่ะเจอกันนะคะพรุ่งนี้ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่ขอสาปแช่งให้น้องๆรวยๆปังๆขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เข้า3ตัวพรุ่งนี้สักเนี่ย ทั้งหมดกี่อันเนี่ย8หวยนี่นะ ขอให้แตก3ตัวสัก5เนาะ เหลือไว้3นะขอให้เข้า2ตัว3 2ตัว เด้งบนล่างแค่นั้นเองขอให้คำนี้ศักดิ์สิทธิ์สาธุขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ